อ้าวเปิดแฟลชมันแสงไม่มีวะอ๋อ บังแฟลชอยู่ เอ็กซื้อมากินพรุ่งนี้เช้า เพราะเขาบอกว่ามาวันเดียว เดี๋ยวดูพรุ่งนี้ขายวางมันลืมเลย
ฟ้ากิน เมฆมน
พายุฝนบนฟ้าฟ้า คงมีนานตะวันสาดแสงแรงกล้า ส่องให้ฟ้างดงาม ฮู หนึ่งเคียงคู่ฟ้า เจอมาหวังทำไม ยังมีตรงนี้ให้เดินได้ไหม มันคงไว้ดังเช่นตะวัน ฮูฮู
อะไรอ่ะ
คงไม่นานตะวันสาดแสงมาเลย
เอา
อะไรอ่ะยังไม่จบ
ท่อนจบเหมือนกัน
ยังไม่จบ
อะไรวะฮุกอีกท่อนหนึ่ง
อ่ะพี่อาเล่น
เฮ้ย เบียร์ขอแบบเสียงแบบแผ่วๆเลยแฮปเสน่ห์ไม่อยากให้เธอต้องเจ็บ
ไม่อยากให้เธอต้องเจ็บ
ดิ
ไม่อยากให้เธอร้องไห้ อีก เพราะฉัน
เอ
สีโส
ซื้อเกเหล่ากาย
ไม่ได้รักเธอ
เฮ้ยเฮ้ยมีดับเสียงดับเสียงด้วย
อย่างที่เธอนั้นเข้าใจ
ก็ฉันเข้าใจก็ฉันเข้าใจ ฮู
แค่อยากให้เธอเข้าใจสัก กับสิ่งที่เคยทุ่มเท
อย่าง ให้เธอ
ให้กับฉัน ไม่มีค่าอันใด
ไม่มีค่าใด ไม่มีทางจะทำให้ฉันนั้นรักเธอเอ้ยมีดับเสียงแล้วคู่ห้า
ไม่มีทางจะทำให้ฉัน นั้นรักเธอ
ได้โปรดเดินไปจากฉันจงทิ้งฝันที่มีไม่รักดี
ได้โปรดเดินไปจาก จงทิ้ง
คนคนนี
คนคน นี้
้ โปรดจะมองกับหลัง
เดิน
อย่าฟังฉันไว้ในหัวใจ
อยู่ ไว้ในหัวใจ
แม้คงไม่นานเท่าไหร
และคง
เธอจะเจอคนที่ดี
จากคนที่
เราร้องได้นะ
ตามเสียงกีตาร์ตามเสียงกีตาร์
อย่าตามมาเลยให้เขาเล่นเถอะเราร้องตามของเรา
ไปถ่ายตรงไฟดีไหม
ได้ ไอ้หน้าพี่เหมือนกุมารทองไอ้ เหมือนกุมารทองว่ะไอ้ขอไปดองได้ไหม ไอ้เดี๋ยวต้องการมากตัวเนี้ย
ตอนนี้เราจะเปิด party กันต่อนะ ดูหอยค่ะดูหอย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 
นี่คือสิ่งที่เราซื้อมาแล้วคิดว่าจะกินในวันนี้
เอามาให้เอ็กซ์มาเรียดิ
ถ้ากินหมดแล้วกูกราบตีนเลย
เวลานี้ ตอนกี่โมงละ
แต่ว่าเรากินได้กินเรื่อยๆครับเราอยู่กี่โมงครับวันนี้
เรื่อยๆครับ
เดี๋ยวผมส่องนี่เพราะเดี๋ยวส่องตาคุณไม่ผมส่องเข้าหู
หายใจ
เธอคือทุกอย่าง จะรักเธอ ไม่มีวันจางจากใจ
ดีกว่า
หลังๆอะซีรีส์กูอะ
เปิดมาเลย
ก็เพรา
ปลา
ปลาทอง
ะเธอคือลมหายใจเธอคือทุกสิ่ง
กดถีบด้วยไอ้เหี้ยผิด
จะทิ้งอะไร ก็ยอมทุกอย่างจากนี้
นี่ดีกว่า
ใจฉันจะมีแต่หู
ใช่ถ้าทอดมันต้องเพชรบุรีเว้ย
เธอคงไม่รู้จะทำอย่างไรก็ไม่รู้
ที่เพชรบุรีมีอีกเมนูหนึ่งคือ
ว่ามีฉันนั้นคอยห่วงใย
ทอดมันเขากินขนมจีนกับทอดมัน
แต่จะยากเย็นเพียงไรจะอีกนานสักเท่าไรอยากให้เธอรู้และให้เธอเข้าใจ <coughs> เสียงหายไปหมดแล้ว <coughs> เธอคือลม หายหูเธอคือทุกหู เอายัง
ไม่จริงเอาสมุนไพรไป
เพลงอะไรนะ
แต่ก่อนทุกครั้งที่ไร
นี่ร้องเพลงของนี่เลยเหรอโจอี้บอย
ได้อ่านได้เห็นในบทกว
เป็นีไงพี่ไม่เปลี่ยนหน้า
พี่ก้องอ่านทุกครั้งที่เธอ
ดูได้ไงวะ
พี่ก้องปิยะ
ไม่เคยใยดีให้ซึ้งชวนฝัน จากนั้นก็มีแต่เรื่องเก่า
บีจับตรงสิเบงหน่อย
คือความรักที่กลายเป็นเศร้า
หูหู
ผ่านไปก็ยังไง เรื่องราวที่ซ้ำๆผ่านไป ยังทำลืม
ให้พี่ให้มีพิมพ์ไปยิ้มมา
ยังมีความคิดหวัง
หูหู
ต้องมีความชอกช้ำไม่จำไม่ซึ้งไม่เกี่ยวกับเรา
หูหู หูหู ไม่เกี่ยวกับเราก็ไม่เกี่ยวกับเราก็ไม่เกี่ยวกับเราไม่เกี่ยวกับเรา
บนวันที่เขา
ไอ้ใครบอกไอ้เกียรติตุ๊ดนี่คนนี้ครับ คนที่บอกเกียรติตุ๊ดคือคนนี้
ไม่ใช่ไม่ใช่
บ้านอยู่สุทธิสารไปได้เลย
โอ้
ดักกระทืบมาได้
บทกวี ได้อ่านอีกทีน้ำลายก็ไหล
ไหลแล้ว
น้ำลายก็ไหล
ในความนั้นก็มีแต่เรื่องเก่า คือความรักที่กลายเป็นเศร้า อ่านไปอย่างช้าๆเรื่องราวคนซ้ำๆไม่อยากจะ
อันนี้ stand โน้ตรุ่นใหม่นะ
ถูกต้องฮะ
ตัวเรา
เนี่ย
เท่ที่สุด
ไม่เคยจะได้ฟัง
อ้าวไม่ได้วางในเขาเลยเหรอ
แต่จริงเธอสักครั้ง ความ หวังต้องเจ็บ เห็นไข่กูแล้วเนี่ย
ไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
ไม่เห็นที่อะไร
ไม่เห็น พี่มีไข่มาด้วยเหรอ มีไข่มาด้วยเหรอ
เฮ้ย
มีไข่มาด้วยเหรอเนี่ย
ไม่ถือยก
เฮ้ยพี่หนูรู้แล้วพี่ยกอันนี้ก่อน
ได้อะ
เอาไปนี่ไปนี่
แล้วก็เอาอันเนี้ย
อ้าว
มาตั้งไง พี่เอามาตั้ง เอาอันนี้
อ่ะ ปลามานี่อะไรกบอึง ฝนจะตกแล้วไง
โอ้โห เสียแน่
นี่คืออภิมหาหนังไก่ครับซื้อมาแก้บน
หอยไข่นี่หอยไข่
นี่หอยซื้อมา50 บาท
มากินหอยเลยมากินหอย
หอยเอ็กหอยเอ็ก ไอ้กี้กินไปถุงแล้ว ไอ้กี้กินถุงแล้วนะกินเอ็กกินไปถุงนึงแล้วนะ
กูไม่เชื่อ
เอ็กกินไปถุงนึงแล้วนะ
รู้เรื่องรู้เรื่อง
ไม่มันเสียงมันไม่มีเสียงไงแล้วมันต้องใช้พลังงานเยอะ ซึ่งปกติเอ็ไม่เคยที่แบบขนาดนี้หรอกไอ้ก้องมันบอกว่าถ้าเกิดวันนี้เต้นมาให้500ก็
ฮะ
นะมึงบอกกูไง
กูยังคิดจะยืมเงินเลย เดี๋ยวแจก เดี๋ยวก็ไปกดในกรุงเทพ
เต้นยกได้ไหมอ่ะ
นี่มึงเอาจริงไปเนี่ย เดี๋ยวเอาไป1,000เอาไป1,000
ไอ้กูไม่พูดเล่นอยู่แล้ว
ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมึงเอาไป1,000ก็จบละ
กูจริง
ไม่บอกแต่แรก อันนี้อร่อยมาก หมึกแต่ว่าคาไปหน่อย
อร่อยอร่อย
แต่ว่าคาไปนิดนึง
เป็นน้ำสลัดที่ใครกินก็ต้องบอกว่าอร่อย
อันนี้คือหอยเชลล์
เพราะว่า
ไอ้หอยหลินจือ
ตอนกูกินทอดมัน
นี่เห็ดหลินจือ
หอยหลินจือหอยหลินจือ
กูก็ตกใจ
ตกใจว่าอะไรครับเสียงไปไหนสเต็ปซิลไหม
อะไรเนี่ย
ฮะ อ๋อได้ เดี๋ยว